รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สนับสนุนโดย สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ ภูมิสมดุลเพื่อสุขภาพนำเสนอโดย แอปโก้ เจ้าของรางวัลผลประกอบการดีเด่น และ CEO ดีเด่น 2 ปีซ้อน จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา 20,000 ล้านถึง 55,000 ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพ เมื่อเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่น้อยไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันน้อยทำให้มีอาการผิดปกติ เช่น ติดเชื้อ เนื้องอก มะเร็ง เมื่อทำหน้าที่มากไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันมากเกินทำให้เกิดอาการเสื่อมและทำร้ายตัวเอง เช่น ข้อเข่าเสื่อม ตาเสื่อม เบาหวาน SLE และอาการแพ้ภูมิตัวเองอื่นๆ ดังนั้นเราจะมีสุขภาพที่ดีและปราศจากโรคทั้งหลายได้ ก็ด้วยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล หรือมีภูมิสมดุล นักวิจัย Operation BIM ได้สกัดสารที่มีผลต่อการทำงานของเม็ดเลือดขาวจากมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก แล้วใช้เสริมประสิทธิภาพกันเพื่อสร้างภูมิสมดุลในผู้มีอาการผิดปกติกลับสู่สภาพปกติได้ตามธรรมชาติ การสร้างภูมิสมดุลเช่นนี้มีประสิทธิภาพสูง ปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียง ถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ นักวิจัยมีความภาคภูมิใจ และปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้ เป็นมรดกของคนไทยในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไป
ปัจจุบันนี้มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่กำลังประสบปัญหาข้อเสื่อมที่เกิดจากความเสื่อมตามอายุหรือเกิดจากการใช้กิจวัตรประจำวันต่างๆจนทำให้เกิดการเสียดสีของข้อกระดูกในร่างกายที่เป็นสาเหตุหนึ่งของการเสื่อมก่อนวัยอันควรและจากงานวิจัยพบว่าผู้หญิงมีโอกาสเป็นข้อเข่าเสื่อมมากกว่าผู้ชายถึง3เท่า APCO จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเข่าเพื่อให้ผู้ที่เคยใช้งานวิจัย APCO มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์หลังจากที่ได้รับงานวิจัยของ APCO ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา โดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและตอบรับเข้าร่วมงานกว่า 300 คน เรามาชมภาพบรรยากาศและกิจกรรมในวันนั้นกันค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการสุขและสวยโดยบิมร้อยครับรายการที่เราปรารถนาอยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นมีทั้งความสุขและความสวยครับความสวยในที่นี้อาจจะหมายถึงการมีบุคลิกภาพที่ดีทั้งในคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีก็ได้นะครับเราหวังใจว่าเราจะนำเอาเรื่องของการรักษาภูมิคุ้มกันที่อยู่ในระดับที่สมดุลจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นที่มาและประสบการณ์ของผู้ที่ได้สัมผัสแล้วเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
ในระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา APCO ได้มีงานวิจัยสำหรับผู้ที่มีปัญหาข้อและเข่าเสื่อม และได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีตลอดมา ทำให้งานวิจัยของ APCO ได้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเข่าเป็นครั้งที่ 2 และยังมีกระแสการตอบรับเป็นอย่างดีเช่นเคย ในครั้งนี้ได้เชิญผู้ที่เคยใช้งานวิจัยของ APCO ในการดูแลข้อและเข่าเสื่อม จนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจำนวน 7 ท่าน เพื่อร่วมกิจกรรมกับเราค่ะ อาจารย์สมจิตเกษรบัว ผู้มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและรองช้ำ อายุ 62 ปี ตั้งแต่ต้นปี 57 หัวเข่าเริ่มมีเสียงลั่นก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก หัวเข่าขวาบวมขึ้นมา รู้สึกปวดและตึง นั่งงอขาไม่ได้ ต้องนั่งเก้าอี้ใส่กางเกง นั่งซักผ้าเหยียดขา งอขามากจะปวดเข่า ถ้ายืนทำกับข้าวสัก10 นาที จะตึงและปวดที่หัวเข่า เป็นรองช้ำ มีอาการเจ็บที่ส้นเท้าซ้าย ทำให้เวลาเดินหรือยืนนานๆ ปวดที่ส้นเท้าซ้ายมาก จนต้องเดินเขย่ง เริ่มใช้งานวิจัย APCO แล้ว หัวเข่าดีขึ้น รู้สึกตึงน้อยลง ปวดน้อยลง และไม่บวม กลับมานั่งพับเพียบ นั่งขัดสมาธิ กลับมายืนใส่กางเกง ยืนทำกับข้าว และนั่งซักผ้างอขาได้ตามปกติ เรื่องรองช้ำดีขึ้น ใส่รองเท้าเดินได้ ไม่ปวด ปัจจุบันไม่มีอาการรองช้ำเหลือแล้ว ส่วนหัวเข่ายิ่งดีขึ้นมาก ยืนทำกับข้าวนานๆได้เป็นชั่วโมง สามารถใส่รองเท้าส้นสูงเดินออกจากงานได้ และนั่งวิปัสสนาได้นานถึง1 ชั่วโมง คุณเยาวภาเหลียงน้อย ผู้มีปัญหาข้อเข่าเสื่อม อายุ 63 ปี เป็นไม่ต่ำกว่า 5 ปี เข่าข้างขวาบวมโตขึ้นมาใหญ่มาก ผลตรวจเป็นข้อเข่าเสื่อม หัวเข่าบวมจนเดินไม่ได้ ไปทำงานต้องนั่งรถเข็น เดินไม่ถนัด เดินแล้วเจ็บ งอขาแล้วปวด เวลาเดินขึ้นบันไดต้องจับราว ค่อยๆเดินขึ้นเดินลง ถ้านั่งรถนานๆ รู้สึกเหมือนหัวเข่าติด นั่งลงกับพื้นไม่ได้ เก้าอี้ซักผ้าก็นั่งลงไม่ได้ ถ้าฝืนนั่งจะปวดและลุกไม่ขึ้น ช่วงปี 52 ได้รู้จักงานวิจัยของแอปโก้ เมื่อใช้แล้วรู้สึกดีขึ้นจนชอบใจ หลังจากนั้นเดินไปไหนมาไหนไม่เจ็บ ขึ้นลงบันไดไม่มีปัญหาเหมือนไม่เคยเจ็บเข่ามาก่อน นั่งลงกับพื้นและคุกเข่าได้สบาย ทุกวันนี้เข้าปีที่ 6 กระโดดจ้ำสูงๆได้ เดินออกกำลังกายได้วันละ 2-3 กิโลเมตร กลับมาวิ่งได้และรอดพ้นจากการผ่าตัดหัวเข่า อาจารย์วิภาเกตสะ ผู้มีปัญหาข้อเข่าเสื่อม อายุ 67 ปี 4-5 ปีก่อน ปวดเข่าทั้งสองข้าง ปวดลึกลงไปข้างในหัวเข่า บวมและร้อนเผาๆ ใต้ข้อพับบวมเป็นถุงน้ำขนาดเท่าไข่เป็ด เคยเจาะน้ำออก2 ครั้ง ก็ยังคงกลับมาบวมใหม่ ก้าวขึ้นรถลงรถ และงอเข่าพับเข่าลำบากมาก ลงพับเพียบไม่ได้ เวลาลุกขึ้นยืน ต้องมีคนช่วยดึง ตอนขยับแข้งขยับขา หรือบีบนวดข้อเข่า จะมีเสียงลั่น กระดูกดังกึกกัก จนกระทั่งลูกสาวได้แนะนำงานวิจัยแอปโก้ เริ่มรู้สึกว่าข้อเข่าดีขึ้นบ้าง ปวดและบวมน้อยลง ต่อมาข้อเข่าดีขึ้น ไม่ปวดไม่บวม พับงอเข่าได้ ก้อนที่ใต้ข้อพับเล็กลง ก้าวขึ้นลงรถสบาย นั่งพับเพียบได้บ้าง ลุกขึ้นยืนจากการนั่งพื้นด้วยตัวเอง จนถึงปัจจุบันนี้ 3 ปีแล้ว ไม่ปวดหัวเข่า ไม่ปวดกระดูก และไม่บวม นั่งไขว่ห้างได้ อาจารย์สัมพันธ์ สาลีผลิน ผู้มีปัญหาข้อเข่าเสื่อม และหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท อายุ 62 ปี ต้นปี 57 มีอาการปวดหัวเข่ามาก เดินไม่สะดวก ต้องเดินขึ้นลงบันไดทีละขั้นทีละขั้นแบบก้าวชิดก้าว หรือต้องจับโหนราวบันได ผลตรวจเอ็กซเรย์ระบุว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมข้างซ้าย เสื่อมมากกว่าข้างขวา แต่หัวเข่าขวากลับปวดแบบเสียวๆมากกว่าข้างซ้าย หมอจึงตรวจเพิ่มเติมด้วยการทำ MRI ผลปรากฏว่าเป็นหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทร่วมด้วย ทำกายภาพบำบัดนาน 4-5 เดือน ส่วนใหญ่อาการยังทรงตัว ปวดมากก็ต้องฉีดยา และทานยาแก้ปวด แต่เมื่อหมดฤทธิ์ยาก็ปวดอีก ต้องทานยาวันละ10กว่าเม็ด ทำให้กังวลว่าจะมีผลต่อตับและไต จึงเริ่มหาวิธีดูแลตนเอง จนมารู้จักกับงานวิจัยของแอปโก้ พบว่าในตอนเช้าหลังตื่นนอน ไม่ค่อยปวดขา ขาไม่ตึง สามารถเดินลงได้โดยไม่ต้องเอามือเท้าราวบันได อาการดีขึ้นตามลำดับ ไปไหนสะดวกขึ้น อาการปวดหัวเข่าซ้ายและหัวเข่าขวาดีขึ้น และไม่ปวดหลังไม่ปวดเอว ทุกวันนี้ผ่านมา1 ปี สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ
จริงๆแล้วสาเหตุของข้อเข่าในที่นี้เนี่ย
ค่ะ
สาเหตุมาจากอะไรครับ
ข้อเสื่อมนี่ก็สาเหตุก็เป็นไปตามอายุ
ครับ
พออายุเยอะขึ้น น้ำมันมันก็ฝืดไป
อืม
นอกจากตามอายุแล้วมันก็อาจจะเกิดจากสาเหตุอื่น เช่น ได้รับอุบัติเหตุ
อ่า
ใช้งานหนักเกินไปอย่างพวกนักกีฬา หรือคนที่อยู่ท่าเดียวนานๆ เพราะเราจะสังเกตดูว่าอย่างแม่บ้านเนี่ยข้อนิ้วจะเสื่อมก่อนนะคะคนที่ยืนทำงานเยอะๆก็ข้อเข่า
ครับ
ชาวนาชาวไร่ก็ส่วนใหญ่จะก้มๆเงยๆก็ข้อกระดูกสันหลัง
อาจจะเป็นข้อกระดูกสันหลัง ก็ส่วนใหญ่มาจากพฤติกรรม
ค่ะแล้วก็ถ้ามันเสื่อมเยอะๆมันก็มักจะมีการอักเสบตามมาพออักเสบขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเริ่มปวด
ครับ ก็คือมันจะมีอาการปวดบวมแดง
ร้อนแดงอันนั้นอักเสบฮะ
ร้อน จะมีอาการเรียกว่าอักเสบเกิดขึ้น
ค่ะ ก็ถ้าอักเสบอยู่นานๆมันก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆ
อือฮึ
แล้วก็กระดูกผิวข้อก็จะบางลงบางลงเรื่อยๆ
ครับ
นะฮะถ้าบางลงเรื่อยๆต่อไปกระดูกมันก็จะขัดกันละอย่างนิ้วมือก็จะงอยากหรืองอแล้วก็ยืดยาก
อืม ครับ
ข้อเข่าก็จะพยุงตัวได้ค่อนข้างลำบาก
ครับ
นะฮะมันก็จะเจ็บจะปวดเวลาเดิน
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะอย่างข้ออักเสบรูมาตอยด์เนี่ย
อืม
อันนี้จะบางคนนี่จะเกิดการพิการเร็วมากเลย
ครับ
อาจจะปี2ปีก็ต้องไปนั่งรถเข็น
อันนี้เป็นโรค
นี่เป็นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์นี่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ทุกวันนี้ทางการแพทย์ใช้วิธีรักษาข้อเสื่อมหรือข้ออักเสบทั่วๆไปอย่างไรครับ
ถ้ามันมีการอักเสบเราก็จะให้ยาต้านการอักเสบ
อือฮึ
ส่วนที่มันเสื่อมเขาก็พยายามที่จะป้องกันการเสื่อมนะฮะ
ไม่ให้มันลุกลามไปอีก
ไม่ให้มันลุกลามไปอีกหรือพยายามเพิ่มให้ข้อมันหล่อลื่นขึ้น
ฉันมีความสุข
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอาร์ทิน็อกซ์ ปรึกษาโทร 02 646 4800
ภูมิสมดุลเพื่อสุขภาพนำเสนอโดย แอปโก้ เจ้าของรางวัลผลประกอบการดีเด่น และ CEO ดีเด่น 2 ปีซ้อน จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา 20,000 ล้านถึง 55,000 ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพ เมื่อเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่น้อยไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันน้อยทำให้มีอาการผิดปกติ เช่น ติดเชื้อ เนื้องอก มะเร็ง เมื่อทำหน้าที่มากไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันมากเกิน ทำให้เกิดอาการเสื่อมและทำร้ายตัวเอง เช่น ข้อเข่าเสื่อม ตาเสื่อม เบาหวาน SLE และอาการแพ้ภูมิตัวเองอื่นๆ ดังนั้นเราจะมีสุขภาพที่ดีและปราศจากโรคทั้งหลายได้ ก็ด้วยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล หรือมีภูมิสมดุล นักวิจัย Operation BIM ได้สกัดสารที่มีผลต่อการทำงานของเม็ดเลือดขาวจากมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก แล้วใช้เสริมประสิทธิภาพกันเพื่อสร้างภูมิสมดุลในผู้มีอาการผิดปกติกลับสู่สภาพปกติได้ตามธรรมชาติ การสร้างภูมิสมดุลเช่นนี้มีประสิทธิภาพสูง ปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียง ถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ นักวิจัยมีความภาคภูมิใจ และปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้ เป็นมรดกของคนไทยในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไป
ปัจจุบันนี้มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่กำลังประสบปัญหาข้อเสื่อมที่เกิดจากความเสื่อมตามอายุหรือเกิดจากการใช้กิจวัตรประจำวันต่างๆจนทำให้เกิดการเสียดสีของข้อกระดูกในร่างกายที่เป็นสาเหตุหนึ่งของการเสื่อมก่อนวัยอันควรและจากงานวิจัยพบว่าผู้หญิงมีโอกาสเป็นข้อเข่าเสื่อมมากกว่าผู้ชายถึง3เท่า แอปโก้จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเข่าเพื่อให้ผู้ที่เคยใช้งานวิจัยแอปโก้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์หลังจากที่ได้รับงานวิจัยของแอปโก้ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาโดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและตอบรับเข้าร่วมงานกว่า 300 คน เรามาชมภาพบรรยากาศและกิจกรรมในวันนั้นกันค่ะ
บางครั้งนะครับโรคภัยไข้เจ็บอาจจะเกิดจากพฤติกรรมการดูแลสุขภาพไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เรานำเสนอนั้นเป็นประสบการณ์ล้วนๆของแขกรับเชิญที่เป็นอาสาสมัครนะครับล้วนแต่เป็นประสบการณ์โดยตรงที่พวกเขาเหล่านั้นได้สัมผัสกับงานวิจัยของคณะ Operation BIM ครับ
ในระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา แอปโก้ได้มีงานวิจัยสำหรับผู้ที่มีปัญหาข้อและเข่าเสื่อม และได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีตลอดมา ทำให้งานวิจัยของแอปโก้ได้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเข่าเป็นครั้งที่ 2 และยังมีกระแสการตอบรับเป็นอย่างดีเช่นเคย ในครั้งนี้ได้เชิญผู้ที่เคยใช้งานวิจัยของแอปโก้ในการดูแลข้อและเข่าเสื่อม จนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจำนวน 7 ท่าน เพื่อร่วมกิจกรรมกับเราค่ะ คุณขวัญใจย้วยความดี ผู้มีปัญหาข้อเข่าอักเสบ อายุ 52 ปี ปี 53 เดินขึ้นบันได 3-4 ชั้น ตรวจงานปรับปรุงร้านทุกวัน ขณะเดินขึ้นบันไดมีเสียงดังกึก และเริ่มปวดที่หัวเข่าซ้าย ผลตรวจระบุว่าเป็นข้อเข่าอักเสบ ปี 54 ยิ่งต้องขึ้นลงบันไดบ่อยขึ้น รู้สึกตึงตั้งแต่สะโพกลงมาถึงเอ็นร้อยหวาย ถ้าลุกจากเก้าอี้หรือชักโครก ต้องหาที่ยึดจับช่วยพยุงตัวลุกขึ้นยืน เวลาเดินมากๆจะเดินขากระเพก จนกระทั่งเดือนสิงหาคมปี 55 ทนอาการเจ็บปวดไม่ไหว จึงต้องลาออกจากงาน เริ่มใช้งานวิจัยจากแอปโก้ ขาไม่รู้สึกตึงแล้ว ลุกจากเก้าอี้ด้วยกำลังขาตัวเองโดยที่ไม่เจ็บ ผลตรวจจากโรงพยาบาลเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน และ 20 ธันวาคม ปี 55 ระบุว่าข้อเข่าดีขึ้น ทุกวันนี้เป็นเวลาเกือบ 3 ปีแล้ว แทบจะไม่ปวดหัวเข่าเลย ไม่ได้ไปพบแพทย์และไม่ได้ทานยา คุณประภาบุญนาค ผู้มีปัญหาข้อเข่าเสื่อม อายุ 65 ปี เป็นมานานกว่า 7 ปี มีอาการบวมเป่งที่หัวเข่าข้างซ้าย ขึ้นลงบันไดลำบาก ยกขางอเข่าลำบาก เคยสะดุ้งตื่นตอนกลางคืน เพราะปวดตุบๆในหัวเข่า ผลตรวจของคุณหมอระบุว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม และน้ำหล่อลื่นหัวเข่าแห้ง ด้วยเหตุที่เจ็บหัวเข่านี้ทำให้เดินเที่ยวไม่ไหว รู้จักงานวิจัยของแอปโก้เมื่อเดือนสิงหาคมปี 56 หัวเข่าที่บวมก็ยุบลง ยกขางอเข่าสบาย กลับมาออกกำลังกายเดินเร็วๆที่สนามราชมังคลาได้ 3 รอบ และยังเดินช้อปปิ้งตลาดนัดต่อได้อีก รู้สึกมั่นใจการเดินมากขึ้น หลังจากไม่เจ็บหัวเข่าแล้ว จึงวางแผนเดินท่องเที่ยวต่างประเทศทุกปี เดินขึ้นบันไดและเดินลุยหิมะได้สบายๆ ทุกวันนี้ 2 ปีแล้ว ไม่มีอาการเจ็บหัวเข่าอีกเลย คุณจรัสรักษ์ วรธรรมดุษฎี ผู้มีปัญหาข้อเข่าเสื่อม อายุ 61 ปี มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมทั้งสองข้าง เป็นเวลา 5-6 ปี มีเสียงหัวเข่าลั่นก๊อกแก๊ก ต้องใช้มือจับราวช่วยเหนี่ยวตัวขึ้น งอเข่าและยกเข่าสูงไม่ได้ หากนั่งเก้าอี้หรือนั่งรถเกินชั่วโมงครึ่ง รู้สึกหัวเข่าชา ขาแข็ง ลุกไม่ขึ้น แต่จังหวะกำลังลุกก็เสียวแปลบ ต้องนั่งใส่กางเกง และเลือกกางเกงที่ขากว้างจะได้ใส่ง่ายๆ หลีกเลี่ยงการนั่งพับเพียบและนั่งยองๆ ผลตรวจเป็นข้อเข่าเสื่อมตามอายุ เมื่อกลางปี 56 เริ่มได้รู้จักงานวิจัยแอปโก้ รู้สึกขาเบาตัวเบา ลืมตัวเดินขึ้นบันไดได้ไม่ต้องจับราว ยืนใส่กางเกงได้ กางเกงขาเล็กก็ใส่ได้ ทุกวันนี้ 2 ปีแล้วก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน เดินขึ้นสะพานลอยและออกกำลังกายได้ อีกทั้งผลการวัดมวลกระดูกในปีนี้ยังเพิ่มขึ้นด้วย
เรามาดูปัญหาของข้อเข่า เราเห็นว่าจะมี ส่วนที่ชี้อยู่เนี่ย ทางขวามือเนี่ยผิวข้อที่สึกมาก กระดูกอ่อนนั่นเองนะครับ ถ้าทางจะเห็นว่ามันมีรูปหนึ่งซึ่งพอสึกมาก กระดูกสองชิ้นเนี่ยมันชิดกันเลยนะ เมื่อชิดกันอย่างเงี้ยเวลาเคลื่อนไหวมันก็สีกันนะฮะมันก็อยากจะเจ็บนะครับ เมื่อมันเสื่อมก็เนื่องจากว่าอายุมาก เสื่อมเนื่องจากว่าใช้งานหนักนะครับ มันก็แน่นอนนะย่อมจะมีปัญหา ก็จะเห็นมีพรุนๆนะก็คือสภาพของความเสื่อมของกระดูก ทีนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วมันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวยังไง มันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวก็คือว่า เม็ดเลือดขาวเนี่ยเขาหลั่งสาร 3 ตัวเยอะเกินไป ที่เราเรียกว่า TNF alpha interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 มากกว่าปกติ นะฮะเมื่อมากกว่าปกติ ก็ภูมิคุ้มกันก็ไม่สมดุลแล้วนะครับ แล้วถ้ามันมากไปมันทำอะไร มันก็ทำให้เกิดการอักเสบ แล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อนะรวมทั้งกระดูกอ่อนด้วยโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันทำให้เกิดอักเสบ แล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อก็เจ็บแน่นอนนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้อาการเหล่านี้ดีขึ้น ก็คือต้องลด สาร 3 ตัวที่เป็นสารเจ้าปัญหานี้นะครับ เราก็มีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งเราพัฒนามาจากสิ่งที่เราสกัดได้จากพืช 5 ตัวที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับ แล้วก็ เพื่อให้แน่ใจว่ามันสามารถลดสาร 3 ตัวนี้ได้จริงๆ เราก็ให้อาสาสมัครใช้ จากนั้นเราก็ เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะในจากเลือดนะครับ แล้วก็ดูซิว่าในเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันมีการหลั่งสาร 3 ตัวเจ้าปัญหานี้มากขึ้นหรือน้อยลงอย่างไรนะครับ ถ้าหากว่านี่คือคนที่กินแคปซูลแป้งนะครับ สาร 3 ตัวมันจะหลั่งอยู่แค่นี้นะครับ เป็นไปมาตามมาตรฐาน ถ้าหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคนที่กินแคปซูลของเรา มันก็ควรจะหลั่งเท่ากันใช่ไหม นะควรจะหลั่งเท่ากัน แต่มันไม่เป็นอย่างนั้น ก็ปรากฏว่ามันหลั่งตัวแรก หลังจาก 15 วัน แค่ 7% เท่านั้นเอง นะฮะสารปัญหาเนี่ยมันลดลงไปเหลือ 7% ตัวที่ 2 เหลือ 65% แล้วก็ตัวที่ 3 เหลือ 50% เพราะฉะนั้นเราก็บอกได้เลยว่า ทุกๆคน ที่ใช้ ในวันที่ 15 จะต้องได้ผล
ฉันมีความสุข
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอาทิน็อกซ์ ปรึกษาโทร 02 646 4800
และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของข้อเข่าและก็เบาหวานนะครับสามารถรับคำปรึกษาได้ที่ศูนย์รับปรึกษาปัญหาโรคข้อเข่าและเบาหวานโดยนักวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับซึ่งจะมาให้คำตอบกับทุกท่านนะครับทุกวันจันทร์และวันพุธที่บริเวณชั้น 30 ของอาคาร AIA Capital Center ถนนรัชดาภิเษกครับหรือโทรศัพท์มาสอบถามเราก่อนได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 026464800 หรือสายด่วน 1154 แล้วก็ที่เว็บไซต์ของเราครับ www.bim100.com ครับวันนี้รายการสุขและสวยลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ